Hyundai H1 นะครับคันนี้ติดชุด คานของทูเล่นะครับผม บวกกับตัวกล่องของ YAKIMA นะครับ แต่ดูตัวคานกันนะครับผม อันนี้จะเป็นตัวคานของทูเล่นะครับ เป็นคานสีดำนะครับผม ตัวชุดจับตรงรุ่นกับของ Hyundai H1 นะครับ อันนี้จะเป็นตัวชุดกุญแจล็อกกันขโมยนะครับ ส่วนตัวคานจะเป็นคานสีดำ ตัวคานจะเป็นสีดำด้านนะครับตัวนี้ส่วนตัวกล่องตัวของโทเล่ตัวนี้ส่วนตัวกล่อง YAKIMA นะครับ ตัวนี้จะเป็น SkyBox 16นะครับผม อันนี้จะเป็นชุดกุญแจล็อกนะครับ กล่องสามารถเปิดปิดได้2ฝั่งนะครับแล้วน้ำหนักได้ 70-80 กิโลนะครับน้ำหนักได้เยอะนะครับ ติดตั้งง่ายถอดง่ายนะครับไม่ยุ่งยากสำหรับตัวกล่อง